สวัสดีครับ เดี๋ยวรอบนี้พาไปขึ้นเขาล้อมหมวกครับผม นี่ครับ ขึ้นทางนี้ครับ ปิดขึ้นเขาเวลาเก้าโมงนะครับ นี่มาลงทะเบียนตรงนี้ครับ มีน้ำขายนะครับผม อันนี้ หมูปิ้ง ไข่ต้ม เบเกอร์ มาม่า เสื้อ ถุงมือ จอดรถตรงนี้ครับ ห้องน้ำครับ ประมาณหกโมงครึ่งครับ เริ่มเดินครับ ครับ เชิญครับ อันนี้วิวยอดฮิตครับ เจ็ดโมงครึ่ง อีกร้อยเมตรครับผม ประมาณ
โหนมันช้าแหลมหมด
แปดโมงครับ ถึงแล้วครับ ฮะ
เดี๋ยว เห็นเครื่องบินไหม ถ้ามึงเห็นเครื่องบินก็มึงเก่ง
เก้าร้อยสองฟุต อะไรครับเก้าร้อยสองฟุตประมาณสามร้อยเมตรครับ ไหว้พระไหว้พระ อืม อืมนี่ครับนี่ครับมุมยอดฮิต มุมยอดฮิตครับอยู่นี่ครับ
อะไร เออเลย โอ้ หรือให้ออถ่ายให้เราก่อน
เดี๋ยวใครที่อยู่ตรงนี้ผมแจกการ์ดหมดเลยนะครับ
สิบโมงสี่สิบครับ มีถ้ำอยู่นะครับ ตรงนี้นี่นี่นี่ ไปทะลุอะไรนะพี่
น่าไปตรงน่าจะไปทะลุตรงจุดห้าครับผม แต่จะขึ้นมายังไงก็อีกเรื่องนะ
จุดห้าคือข้างบนใช่ไหมพี่
ใช่
อืม นี่ครับ ใครจะลองนะครับ ลองได้แต่ต้องให้เจ้าที่ไปตามอีก <laughs> รีบลงนะครับ ร้อนนะครับ หรือใครมีวิธีการไม่ร้อนก็แล้วแต่นะครับ
หาหน้ามันกระโดดลงมาเลย
คางแว่นครับ
ไปจับเขาอะเขาสะบัดเลย พ่อแล้วตามปกติเขาหาอาหารยังไง
ตามต้นไม้เนี่ยแหละ
ถึงแล้วครับ สิบเอ็ดโมงครับ เจอกันใหม่ครับ